ตะขบก็จะมีลูก เป็นลักษณะนี่ครับนะฮะ เมื่อออกมาก็ จะเป็นลูกเขียวๆฮะ พอแก่ก็จะเป็นลูกสีออก แดงๆแสดๆอย่างเงี้ยฮะ ก็ลูกก็ ใหญ่ประมาณมะเขือพวงนะครับนะฮะแต่ว่าจะมีดกมากครับนะ ทดลองฮะทดลองนำต้นมาเผาถ่านดูฮะนะ แล้วก็ ลูกตะขบนี่ ถ้าเกิดเอามาเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ก็จะกินได้นะฮะ ก็จะมีคุณประโยชน์นะครับลูกตะขบ ที่สุกๆแล้วนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดีฮะสำหรับต้นตะขบ ที่ ใบเขาก็จะมีเป็นลักษณะนี้ฮะ ออกสลับข้างกันอย่างนี้ฮะ แต่ว่าจะมีกลิ่นสาบๆครับนะฮะ แมลงจะไม่ชอบครับแมลงและหนอนจะไม่ชอบครับ ดอกของตะขบก็จะมีลักษณะนี้ฮะ ผึ้งก็จะชอบนะฮะพวกผึ้งพวกมิ้นก็จะมาชอบดูดน้ำหวานนะฮะ ที่ช่อเกสร เนี่ยลักษณะดอก ก็ออกเป็นกลีบ5กลีบมาสีขาวกลมๆมนๆ แล้วก็มีเกสรตรงกลางครับ ผมก็จะโค่นต้นตะขบฮะจะลานกินออกแล้วก็ไปทอนเป็นท่อนๆนะ จะ นำไปเผาเป็นถ่านต้นก็ ใหญ่ครับนะฮะ อายุ1 ปีปีกว่านี่ใหญ่มากเลยครับเนี่ยทอนให้เป็นท่อนๆนะฮะ ก็ความยาวก็ท่อนละ1 ศอกนะฮะก็เหมาะฮะเผาถ่านดูครับ เพราะว่า ช่วงนี้แก๊สจะแพงนะฮะ
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้ผมจะพามาชมต้นตะขบครับ ไม้ยืนต้น พื้นบ้านฮะ ที่ขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะครับนะ ตะขบก็จะเป็นพืชที่ มีสรรพคุณนะฮะ ลูกสดๆนะฮะและใบก็สามารถที่จะนำมาใช้ เป็นยาสมุนไพรบำรุงร่างกายได้นะครับนะฮะ ต้นของตะกบนะฮะ ก็จะสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะฮะสามารถที่จะนำมา เผาเป็นถ่านฮะเพื่อทำเชื้อเพลิงนะครับ ไว้หุงต้มนะฮะ ก็จะพาไปชมครับ ตะขบก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นพื้นบ้านนะฮะ ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปนะตามหัวไร่ปลายนา หรือตาม ริมไร่นะฮะ ก็จะโตเร็วฮะต้นตะขบก็จะโตเร็วมาก เพียงปีเดียวก็จะต้นสูง 2-3 เมตรนะฮะ แต่ว่าต้นตะขบ ก็จะไปเป็นที่นิยมของ หลายๆคนฮะ ก็จะ โค่นทิ้งฮะถือว่าต้นตะขบก็จะเป็นต้นไม้ที่ มันขึ้นแล้วรกฮะ คนเขาก็จะ ไม่ค่อยนิยมนะฮะ เพราะว่า ขายไม่ได้ครับนะฮะแต่ว่าต้นตะขบนี่ นก หนูจะชอบมากฮะเพราะว่าตะขบ เขาจะมีลูกที่มีรสหวานฮะก็จะเป็นอาหารของพวกนก ชนิดต่างๆหนูฮะกระแต นะครับ ตะขบก็จะมีลูก เป็นลักษณะนี่ครับนะฮะ เมื่อออกมาก็ จะเป็นลูกเขียวๆฮะ พอแก่ก็จะเป็นลูกสีออก แดงๆแสดๆอย่างเงี้ยฮะ ก็ลูกก็ ใหญ่ประมาณมะเขือพวงนะครับนะฮะแต่ว่าจะมีดกมากครับนะลูกเขาก็จะดกมากนี่ครับ เนี่ยลูกอ่อนๆลูกอ่อนก็มีลักษณะอย่างเงี้ยดกครับ นกก็จะชอบกินฮะนกและหนู นี่ฮะ ก็จะมีรสหวานครับฮะ นี่ครับ โคนต้น ก็จะใหญ่มากครับนะฮะโตไวครับ ก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะแต่ว่าโตไวมากครับ โดยมาก หลายๆคนก็จะโค่นทิ้งนะครับนะขึ้นมาก็จะโค่นทิ้งนะฮะ ไม่ค่อยนำไปใช้ประโยชน์กันนะครับแต่ผมดูแล้ว ต้นตะขบผมจะ ทดลองฮะทดลองนำต้นมาเผาถ่านดูฮะนะ แล้วก็ ลูกตะขบนี่ ถ้าเกิดเอามาเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ก็จะกินได้นะฮะ ก็จะมีคุณประโยชน์นะครับลูกตะขบ ที่สุกๆแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดีฮะสำหรับต้นตะขบ ที่ ใบเขาก็จะมีเป็นลักษณะนี้ฮะ ออกสลับข้างกันอย่างนี้ฮะ แต่ว่าจะมีกลิ่นสาบๆครับนะฮะ แมลงจะไม่ชอบครับแมลงและหนอนจะไม่ชอบครับ ก็เป็นข้อดีอย่างของตะขบนะฮะ ใบของตะขบก็จะหนานะครับนะฮะ ก็จะให้ เป็นร่มเงาได้ดีครับ ลักษณะทรงพุ่มก็ใหญ่ครับนะฮะ นี่ครับ ดอกของตะขบก็จะมีลักษณะนี้ ผึ้งก็จะชอบนะฮะพวกผึ้งพวกมิ้นก็จะมาชอบดูดน้ำเหลืองนะฮะน้ำเหลืองเอ้ยไม่ใช่น้ำหวานนะฮะ ที่ช่อเกสร เนี่ยลักษณะดอก ก็ออกเป็นกลีบ5กลีบนะสีขาวกลมๆมนๆ แล้วก็มีเกสรตรงกลางครับ
สรรพคุณในการบำรุงร่างกายของลูกตะขบที่สุกแล้ว ก็จะช่วยในเรื่องของ การเจริญอาหารนะครับแล้วก็ ระบบ ลำไส้ฮะในการย่อยอาหารก็จะ คล่องขึ้นครับ ส่วนใบของตะขบนะฮะก็จะมีรสฝาดครับ รสฝาดของ ใบตะขบนะฮะก็จะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการ ขับเหงื่อครับนะฮะ แล้วก็ขับเสมหะฮะ
ผมก็จะโค่นต้นตะขบฮะจะลานกินออกแล้วก็ไปทอนเป็นท่อนๆนะ จะ นำไปเผาเป็นถ่านครับนี่ฮะ ต้นก็ ใหญ่ครับนะฮะ อายุ1 ปีปีกว่านี่ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ต้องเผาถ่านฮะ เนี่ยเผาถ่านได้ดีครับ เมื่อทอนออกมาเป็นท่อนๆนี่ฮะก็จะใช้มีดลิดครับ นะ ลิดแล้วก็ ทอนให้เป็นท่อนๆนะฮะ ก็ความยาวก็ท่อนละ1 ศอกนะฮะประมาณ1 ศอก ก็เหมาะฮะเอาไปทดลองเผาถ่านดูครับ เพราะว่า ช่วงนี้แก๊สจะแพงนะฮะ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ผมจะใช้โค่นต้นตะขบแล้วก็ทอนกิ่งแขนงของตะขบผมก็จะใช้ มีดเล่มนี้ครับ
เมื่อสภาพร่างกายเข้าสู่วัย แก่วัยชรา ปัญหาในเรื่องของความเครียดนะฮะก็จะทำให้หลายๆคน เกิดความเครียดความกังวลในหลายๆเรื่องในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับนะ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการหางานที่เหมาะกับ สภาพร่างกายในวัยแก่วัยชราทำนะฮะ เพื่อเป็นการ ขจัดความเครียดความทุกข์กังวลนะฮะเมื่อ สภาพจิตใจนะฮะ เบิกบานสดใสนะฮะ ร่างกายก็จะแข็งแรงฮะ ก็จะต้องหางาน ที่ทำแล้วก็จะเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะฮะแล้วก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของ รายได้เสริมเข้ามานะฮะ การ เผาถ่านก็จะเป็น งานที่ไม่หนักมากครับแค่เราเลือก ไม้ที่ พอเหมาะฮะในการเผาถ่าน มาเผาเพื่อเก็บ ไว้ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะฮะ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในหน้าฝนครับนะฮะเราสามารถใช้ถ่านที่เราเผานั้นเก็บใส่กระสอบไว้ได้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างจะฝืดเคืองนะฮะแก๊สก็มีราคาแพงครับนะฮะ การเผาถ่านก็จะเป็นทางเลือก ให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ไปด้วยในครัวเรือนฮะประกอบกับมีต้นไม้ที่ปลูกไว้ รอบๆสวนนะฮะเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ครับนะ สุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรงนะฮะ ก็จะทำให้เรา ใช้ชีวิต อยู่ได้อย่างไม่ทุกข์นะฮะกังวลนะฮะ การเลือกปลูก ผักและผลไม้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในการใช้ชีวิต ทุกๆวันนะฮะก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะฮะ เราก็จะมีผักและผลไม้ที่เราปลูกและดูแลรักษาเองฮะ กินอย่างปลอดภัยนะฮะปลอดภัยทั้ง ผู้กินและผู้ปลูกนะครับนะฮะ เราก็จะใช้ ระบบแบบ ธรรมชาตินะฮะในการดูแลรักษาผักและผลไม้ที่เราปลูกนะฮะ และที่สำคัญที่สุดนะฮะเราสามารถ เด็ดและตัด กินสดๆจากต้นนะฮะก็จะมีคุณภาพในทางโภชนาการสูงนะฮะ แล้วก็ จะเป็นการ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะร่างกายของเราก็เป็นสิ่งสำคัญในวัยแก่ในวัยชราครับ ถ้าเรากินผักและผลไม้ที่มีประโยชน์นะฮะ ก็จะทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงนะฮะ ก็จะปลอดภัยจากโรคชรา โรคต่างๆที่จะมารุมเร้าครับ
เมื่อตัดต้นและถอน กิ่งของ ตะขบออกนะฮะ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับนะ ผ่านไป1 ปี ต้นและกิ่งก็จะใหญ่ฮะ ก็จะสามารถที่จะ ตัดมาเผา เป็นถ่านทำเชื้อเพลิงได้อีกครับนะฮะ
ก็จะใช้มีดครับในการ ลิดกิ่ง ฮะลิดกิ่งออก ก็ใช้ได้หมดครับเนี่ย กิ่งและแขนง ก็ทอน ท่อนละประมาณ1 ศอกแค่นี้ครับ เนี่ย ก็จะสะดวกในการเรียงและเผาครับ นะฮะความยาว ก็1 ศอกครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่กดติดตามรับชมคลิปจนจบ กด ไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แสดงความให้กำลังใจแวะเข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ทุกคน โชคดีร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด สวัสดีครับ